ครับ คลิปนี้พาท่านผู้ชมมาเที่ยว เมืองพิษณุโลกครับพี่น้องนี่ครับ ตอนนี้ผมก็ มาฮอดจังหวัดพิษณุโลกแล้วนะครับ พี่น้องนี่ครับ ตลาดเช้าอยู่ตรง ใจกลางเมือง พิษณุโลกเลยครับ นี่ครับ ก็ มีผู้คนมา ซื้อของนะครับเนาะของกินของใช้ครับ หลายหลายครับพี่น้อง นี่ครับ ทางด้านซ้ายด้านขวา ด้านหน้าด้านหลังครับ อาจจะมี ของกิน ของใส่หลายครับนี่ครับ เต็มหมดเลยครับ มีทั้งปลาไหลอาหารนะอยู่ แนวอยู่แนวกินหลายแล้วพี่น้องนี่ครับ